ครับอือฮึ
ใช่
เส้นเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไง
เส้นเรื่องอ่ะต้องเส้นเรื่องต้องคนนี้ฮะเส้นเรื่องฮะ
ครับเส้นเรื่องก็จะเป็นแนวโรแมนติก drama นะครับเป็นความรักของเงือกและมนุษย์
ครับ
แต่พี่อะวางเส้นใหม่หมดเลยซึ่งจะไม่เหมือนเงือกที่เคยเห็นมาก่อนเราสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาในสถานที่แห่งหนึ่งครับ
มันจะว้าวมันจะน่าดูอะไร
มันมีแน่นอนครับใช่ใช่เพราะว่าเนี่ยเพิ่งถ่าย pilot ไปด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตาม pilot ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากอ่านนิยายไปตอนนี้นิยายปล่อยแล้วไปอ่านได้แล้วครับ
อันนี้เป็นแนวแบบ
เป็นแนวแฟนตาซีใช่ครับ
แฟนตาซีฮะแฟนตาซี
โรแมนติกแฟนตาซีก็มีครับ
อะไรนะฮะ CG พอสมควรฮะแต่จริงๆผมอยากเน้นน้องๆมากกว่า CG เป็นส่วนประกอบทำให้สมบูรณ์ขึ้น
ใช่
ครับผม อ่ะไปให้น้องๆน้องๆมาตรงกลางน้องๆมาตรงกลางเอาพระเอกก่อนพระเอกมาพระเอกมาพระเอกพระเอกโอเคไป
น้องๆแนะนำตัวบ้างน้องๆแนะนำตัวแนะนำตัวลูก
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฮาซันเฟโรสคานนะครับ รับบทเป็นภูริสครับ ก็ภูริสนะครับ ก็เป็นนักธุรกิจจากกรุงเทพครับ แล้วก็ไปทำธุรกิจที่ เกาะเกาะเขมครับ แล้วก็ไปมีบางอย่างบนเกาะ ลองติดตามดูนะครับ ใน pilot ครับ
ได้ชมกัน
เดือนพฤศจิกาเดือนพฤศจิกาครับ
เดือน เดือนพฤศจิกายนนี้ครับใช่
ครับ
ตอนนี้กำลังดำเนินการถ่ายอยู่ครับกำลังดำเนินการถ่าย อ่ะไป ครับ นายเอกจ้าแน่
น้อง
สวัสดีครับ ชื่อปูนนะครับ รับบทเป็นนาวานะครับ ก็เป็นเงือกที่ขึ้นมาอยู่บนเกาะครับ ก็จะต้องไปสลัดพิษที่หางเนี่ยครับในน้ำส่วนคนที่จะพาไปก็จะเป็นพระพายพาลงไปอะไรเงี้ย
ใช่
อ่ะ ครับผมฟิล์มจิรายุครับก็
ถัดมาตรงกลาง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 
อ่ะมา สวัสดีครับผมฟิล์มจิรายุนะรับบทเป็นพระพายครับในเรื่องนี้ก็เป็นนายเงือกครับ ที่อยู่ดูแลน้องหลายๆท่านครับผมแล้วก็เป็นหนุ่มธุรกิจ Thailand ด้วยครับผมก็
นี้จะเป็นอารมณ์ รัก
รักสาม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่า
มันจะมีระหว่างสามคนเนี้ยครับอันเนี้ยจะสนุกจะสนุก
แล้ว ใช่ครับ
โอเคครับเชิญครับตรงกลางเลยฮะ โอเคตรงกลางตรงกลาง
สวัสดีครับจากัวธนพัฒน์นะครับ ก็ในเรื่องก็รับบทเป็นพนานะครับ ก็พนาก็จะเป็นเพื่อนสนิทกับพระเอก แล้วก็อยู่บนเกาะที่รู้จักกับพระพาย แล้วก็น้องนาวาอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นกิมมิค เล็กๆน้อยๆที่อยากจะให้ทุกคนคอยติดตามเรื่องนี้ครับ
ขออีกคนขออีกคนขออีกคน
ครับสวัสดีครับผมดิวนะครับผมในเรื่องก็รับบทเป็นปิงครับผมปิงเนี่ยเขาจะเป็นครึ่งคนครึ่งเงือกครับผมในเรื่องเนี่ยเรามีเงือกสามคน ก็คือจะมีสองคนมีน้องปูนน้องปูนจะรับบทนาวา
อาจจะมีหลายคนก็ได้นะอย่าเพิ่งไปบอก
อาจจะมี
มีหลายคนก็ได้ อย่ามีหลายคนก็ได้
แต่ว่าเรานี่แตกต่างจากคนอื่นคือเราเป็นครึ่งคนครึ่งเงือกครับผมก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมจะยังไง
มีอะไรที่ลึกลับมาก ต้องคอยติดตามคนนี้ ใช่
ครับก็ ในฐานะผู้จัดนะพี่อันนี้เป็นผู้ประพันธ์นะฮะก็ฝากเพียงนาวานะครับน่าจะได้รับชมปีนี้นะครับเป็นซีรีส์วายแฟนตาซี
ครับ ครับ ครับ
drama นะครับแล้วก็ผมว่า
ใช่
เรื่องนี้ คอยดูว่าผมจะเล่นด้วยหรือเปล่าต้องรอดู
เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์เรามีเซอร์ไพรส์เรามีเซอร์ไพรส์ครับ
ต้องรอดูต้องรอดู
ไปเล่นด้วยสักหนึ่งซีนอะไรไหมเป็นแบบ
ยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เราอุบไว้ก่อน
บอกไม่ได
เราอุบไว้ก่อนเราอุบไว้ก่อน
้ แต่คิดคาดว่าถ้ายังไงอยากใครอยากเห็นซีรีส์วายที่ผมเล่นก็ลองติดตามเพียงนาวาดูฮะถ้าเกิดแบบโอเค feedback ดีผู้ประพันธ์ก็อาจจะให้ผมลงไปเล่นเยอะๆก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวเขียนเพิ่มให้ ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยครับกระแสดีมากณตอนนี้นะครับเพราะเพิ่งปล่อยโอ้โหตอนนี้ยอดแบบดีมาก
ครับ ครับ
ครับและต่างชาติก็เยอะเพราะเดี๋ยวเราจะมีแปลเป็น5ภาษาด้วย
ครับผม
ครับฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมน้องๆตั้งใจกันมากครับผมขอบคุณครับ
น้องๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ